สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้นะครับ 1 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อ 8 ถึงข้อ 11 นะครับ ชื่อหัวข้อสำหรับคนอธรรมนะครับ เห็นหัวข้อนี้อาจจะบอกอ๋อไม่ใช่สำหรับเราใช่ไหมครับ ไม่ใช่สำหรับผม ไม่ใช่สำหรับคุณ สำหรับคนอธรรมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วันนี้แนะนำเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูแล้วนะครับ มีเฝ้าเดี่ยว 101 นะครับ เฝ้าเดี่ยว 101 ไปหาดูนะครับ ได้มีคำหนุนใจนะครับ แล้วก็นี่เป็นแบบอย่างการรับใช้ที่เราทุกคนจะมีโอกาสได้รับใช้ด้วยกันนะครับ มีโอกาสนะครับ มีคำพยานหนุนใจนะครับ ส่งเข้ามาได้นะครับ ไม่รู้จะทำไง อัดเป็นวิดีโอคลิปสั้นๆมานะครับ แล้วก็ส่งมาหนุนใจซึ่งกันและกัน หรือจะทำอย่างที่คุณทำอยู่แล้วก็ได้ครับ เขียนนะครับ หนุนใจกันนะครับ คอมเมนต์ หรือว่ามีอะไรติดต่อกันเข้ามานะครับ ครับ วันนี้เรามาถึงหัวข้อสำหรับคนอธรรมดูสิครับว่าจะสำหรับใครกันนะครับ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เราทั้งหลายรู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นดีถ้าผู้ใดใช้ให้ถูก คือโดยรู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นมิได้ทรงบัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรม แต่ทรงบัญญัติไว้สำหรับคนอธรรม และคนดื้อด้าน คนผิด และคนบาป คนไม่นับถือพระเจ้า และคนหมิ่นประมาท คนฆ่าพ่อ คนฆ่าแม่ คนฆ่าคน คนล่วงประเวณี ชายรักร่วมเพศ ผู้ร้ายลักคน คนโกหก คนทวนสบถ และอะไรอะไรที่ขัดกับคำสอนอันมีหลัก ตามที่อยู่ในข่าวประเสริฐเลิศ อันของพระเจ้าผู้เสวยสุข คือข่าวประเสริฐที่ได้ทรงมอบไว้กับข้าพเจ้านั้นนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราพูดกับเรา ให้เราเข้าใจแผนการพระองค์ผ่านพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ อย่างที่ย้ำไปตอนแรกนะครับ มีโอกาสมีช่องทางหลายอย่างที่เราจะรับใช้พระเจ้านะครับ แล้วก็มีขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆที่เรามีมากขึ้นนะครับ แล้วขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกัน ดังนั้นวันนี้เรามาที่พระเจ้านะครับ เรายังคงอยู่ในคอนเซปต์ของการฟังเสียงพระเจ้าพูดกับเรานะครับ พระคัมภีร์บอกอย่างนี้นะครับว่าเราทั้งหลายรู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นดีถ้าผู้ใดใช้ให้ถูกใช่ไหมครับ ธรรมบัญญัตินั้นดีถ้าผู้ใดใช้ให้ถูก คือรู้ว่าโดยธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้บัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรมนะครับ แต่บัญญัติไว้สำหรับคนอธรรมนะครับ ธรรมบัญญัติไม่ได้เหมาะสำหรับคนชอบธรรมเพราะอะไรครับ คนชอบธรรมทำได้หมดแล้วใช่ไหมครับ แต่เหมาะสำหรับคนอธรรมครับ คนอธรรมก็คือใครบ้าง พระคัมภีร์ตรงนี้อธิบายครับ คนดื้อด้านครับ คนดื้อด้านนี่มันน่าจะเป็นหลายคนเลยนะครับ คนผิดนะครับ คนผิด คนบาปนะครับ คนบาป คนไม่นับถือพระเจ้านะครับ แล้วก็พระคัมภีร์บอกต่อไปคนหมิ่นประมาทนะครับ คนหมิ่นประมาทนี่หมายถึงไงครับ นะครับ เดี๋ยวเราดูไปก่อน แล้วเราดูอีกหลายๆเวอร์ชันครับ วันนี้จะพาไปดูหลายๆเวอร์ชันเลยนะครับ คนดื้อด้าน คนผิด คนบาป คนไม่นับถือพระเจ้า คนหมิ่นประมาท คนฆ่าพ่อ คนฆ่าแม่ คนฆ่าคน แยกไปหมดนะครับ ฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ฆ่าคนนะครับ คนล่วงประเวณี ชายรักร่วมเพศนะครับ ดังนั้นชายรักร่วมเพศโดนเลยนะครับ ผู้ร้ายลักคนครับ ก็คือคนลักคน ขโมยคนนะครับ คนโกหก คน ทวนสบถนะครับทวนสบถ เอาคำพูดสบถของคนอื่นมาใช้อีกใช่ไหมครับ และอะไรๆที่ขัดกับคำสอนอันมีหลักนะครับอันนี้น่าสนใจแล้วก็มีคำหนึ่งนะครับของพระเจ้าผู้เสวยสุขนะครับผมอ่านคำนี้แล้วผมเอ๊ะทำไมพระเจ้าผู้เสวยสุขนะครับดังนั้นเราลองไปดูฉบับกลับไปย้อนหลังกลับไปก่อนครับ1971เนี่ยเป็นรุ่นออกมาในประมาณช่วงนั้นนะครับ1971ใช่ไหมครับแต่ว่ามีฉบับย้อนกลับไปไกลกว่านั้นหน่อยครับฉบับ1940ครับนี่อยู่ที่ใน bible.com นะครับขอบคุณ bible.com นะครับที่ให้เราใช้ได้ทุกเวอร์ชันเลยนะครับ ก็คือทุกคนสามารถใช้ได้ครับใครๆก็ใช้ได้ ในสมัย1940ครับทิโมธีนะครับเราใช้คำว่าติโมเทียวนะครับติโมเทียว พระคัมภีร์ตรงนี้บอกงี้นะครับว่า เรามาดูด้วยกันตรงนี้คำนี้เขาใช้ว่าไงครับ เขาใช้คำว่าแต่ว่าเราทั้งหลายรู้อยู่ว่าพระบัญญัตินั้นดีอยู่แล้วถ้าคนใดจะใช้ตามที่ถูกต้อง คือโดยรู้ว่าพระบัญญัตินั้นไม่ได้ทรงตั้งไว้สำหรับคนชอบธรรมแต่ตั้งไว้สำหรับคนนอกกฎหมายนะครับ คนเหลือขอนะครับคนผิดคนบาป คนไม่นับถือพระเจ้าคนหมิ่นประมาทคนปิตุฆาตนะครับมาตุฆาตนะครับ คนกระทำการฆาตกรรมนะครับคนเล่นชู้คนเล่นน้องสวาทนะครับ คนผู้ร้ายขโมยคนนะครับ คนโกหกคนทวนสบถและอะไรๆที่ขัดกับคำสอนอัน ให้เกิดปกติสุขนะครับตามที่มีอยู่ในพระกิตติคุณในกิตติคุณแห่งสง่าราศีนะครับพระเจ้าผู้เสวยสุขเขาใช้คำว่าสง่าราศีของพระเจ้าผู้ประกอบด้วยความสุขนะครับฟังเวอร์ชันนี้แล้วโอ้พอจะเข้าใจพระเจ้าผู้เสวยสุขพระเจ้าผู้ประกอบด้วยความสุขนะครับเอาละครับเรามาดูฉบับแปลใหม่ ฉบับแปลใหม่นะครับโอ้อันนี้รับรองว่าอ่านแล้วเดี๋ยวจะ เกิดคำถามขึ้นบางคำถามนะครับ เขาบอกว่าแต่ว่าเราทราบบทบัญญัตินั้น ดีหากใช้อย่างถูกต้องบทบัญญัติไม่ได้มีสำหรับคนชอบธรรมแต่มีสำหรับคนละเมิดกฎนะครับแข็งข้อนะครับไร้คุณธรรมคนบาปคนไม่นับถือพระเจ้า และศาสนาไม่นับถือพระเจ้าและศาสนาสำหรับบรรดาคนฆ่าพ่อแม่ของตนฆาตกรครับผู้ประพฤติผิดทางเพศและชายลักเพศนะครับ ผู้ค้าทาสผู้โกหกนะครับ อันนี้ฉบับ NTV นะครับฉบับ NTV เอาละครับเรามาดูคำที่เขาใช้ว่าพระเจ้าสู้ผู้เสวยสุขเขาใช้คำว่าอะไรครับ เขาไม่มีคำนี้แล้วครับข้ามไปเลยเขาบอกว่าข่าวประเสริฐอันใหญ่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผู้ได้รับการสรรเสริญ พระเจ้าผู้ได้รับการสรรเสริญนะผู้เสวยสุขเขาแปลเป็นอย่างนี้นะครับเรามาดูฉบับ ของอมตะธรรมครับอมตะธรรม จะแปลให้โอ้เอาฉบับอ่านเข้าใจง่ายไหมครับเอาข้ามไปเลยครับไปอมตะธรรมเลยครับ อมตะธรรมนะครับใช้คำนี้นะครับว่า คนแหกกฎคนกบฏนะครับคนแหกกฎคนกบฏคนอธรรมคนบาปคนไม่บริสุทธิ์คนไม่มีศาสนาคนฆ่าพ่อฆ่าแม่นะครับ ฆาตกรคนสัมสอนและคนรักร่วมเพศนะครับ คนค้าทาสคนโกหกคนให้การเท็จ และเพื่อสิ่งอื่นสารพัดซึ่งขัดกับคำสอนมีหลักซึ่งสอดคล้องกับข่าวประเสริฐอันรุ่งโรจน์ของพระเจ้าผู้ทรงเป็นที่สรรเสริญนะครับ ครับผมจะให้ดูเวอร์ชันสุดท้ายฉบับ 2011 นี้นะครับ คิดว่าอันนี้แปลได้เข้าใจได้มากที่สุดนะครับ เขาบอกงี้นะครับว่าเรารู้ว่าข่าวประเสริฐธรรมบัญญัตินั้นดีถ้าใช้ถูกก็คือธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้บัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรมแต่บัญญัติไว้สำหรับคนที่ไม่ยึดถือบัญญัตินะครับคนที่ไม่ยึดถือบัญญัติคนดื้อด้านนะครับคนไร้ธรรมคนบาปคนชั่วร้ายคนไม่นับถือพระเจ้าคนฆ่าพ่อฆ่าแม่คนฆ่าคนคนล่วงประเวณีนะครับคนล่วงประเวณีชายรักร่วมเพศทั้งหลายพวกโจรลักพาตัวนะครับพวกโกหกพวกพยานเท็จและอะไรต่อมิอะไรที่ขัดกับคำสอนที่ถูกต้องนะครับอะไรต่อมิอะไรที่ขัดกับคำสอนที่ถูกต้อง ข่าวประเสริฐอันรุ่งโรจน์ของพระเจ้าผู้สมควรแก่การสรรเสริญนะครับ อ่านตรงนี้แล้วทำให้เราเข้าใจได้ มากขึ้นนะครับหรือว่า อาจจะเข้าใจได้เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ข่าวประเสริฐสำหรับ ข่าวประเสริฐอันรุ่งโรจน์ของพระเจ้าผู้สมควรแก่การสรรเสริญนะครับ บางทีเราก็ต้องการพระคัมภีร์หลายๆเวอร์ชันนะครับที่จะทำให้เราเข้าใจนะครับ คุณอาจจะอ่านพระคัมภีร์ใน เวอร์ชันถ้า ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนมีอินเทอร์เน็ตนะครับเข้า bible.com นะครับภาษาไทยนะครับแล้วก็ดูเวอร์ชันต่างๆทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเอาละครับวันนี้พระเจ้าพูดอะไรกับเราอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการเข้าประเด็นนี้มากกว่านะครับว่าพระเจ้าบอกว่าเรารู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นดีนะครับถ้าใช้ให้ถูก ธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้มีไว้สำหรับคนดีครับ แต่ว่ามีไว้สำหรับคนเหล่านี้ครับพระคัมภีร์ยกตัวอย่าง ก็คือธรรมบัญญัติเนี่ย มีไว้เป็นมาตรฐานวัดนะครับ และทำให้รู้ว่าคนเหล่านี้ไม่สามารถจะ ไปถึงธรรมบัญญัติได้ด้วยตัวเขาเองครับ คนเหล่านี้ก็คือพวกเราครับ วันนี้เรารู้แล้วครับเราไม่ได้เป็นพวกที่ บัญญัติไว้สำหรับ เราไม่ใช่คนชอบธรรมเพราะว่าธรรมบัญญัติเนี่ยมันพูดถึงเราครับพูดถึงเราและพูดถึงเราทุกวันด้วยนะครับ เราไม่ใช่คนชอบธรรมด้วย ความสามารถของเราเองแต่เราเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับดังนั้นพระเจ้านับเราเป็นคนชอบธรรมนะครับผมชอบคำนี้นะครับว่าพระเจ้านับให้เราเป็นคนชอบธรรมนะครับเราไม่ได้เป็นด้วยตัวเราเองแต่เราถูกพระเจ้านับเข้าไปนะครับให้เป็นได้นะครับดังนั้นพระบัญญัติทั้งหมดทุกวันที่เราอ่านก็ยังคงเป็นสิ่งที่พูดกับเราอยู่ดีนะครับที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนนั้นนะคุณลองคิดดูนะครับคนประเภทนี้นะครับมันรวมอยู่กับตัวเราด้วยนะครับก็คือคนที่ใช้คำว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าคนล่วงประเวณี ลักร่วมเพศโจรลักพาตัวพวกโกหกพวกพยานเท็จพวกอะไรต่อมีอะไรทั้งหมดทั้งหมดนี่คือพวกเราครับเราเป็นคนหนึ่งในพวกนั้นด้วยนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าบาปบางอย่างมันเยอะกว่าโอ้ฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่มันเยอะกว่านะครับหรือว่าพวกหนึ่งที่เราไม่ได้เป็นเลยพวกลักร่วมเพศหรืออะไรก็ตามโจรลักพาตัว แต่ว่าทั้งหมดนี่คือบาปแบบทั้งหมดนี่คือบาปและรวมกันหมด เนี่ยแหละครับเป็นคนที่ธรรมบัญญัติมีไว้สำหรับคนเหล่านี้เพื่อจะให้เปรียบเทียบว่าคุณพลาดเป้าไปคุณไปไม่ถึงสิ่งที่พระเจ้ากำลัง ต้องการให้คุณทำ และโดยการที่คุณพลาดเป้าไปแล้ว คุณจะต้องเข้ามาหาพระเยซูคริสต์ครับเวลาหมดแล้วครับเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราเองมีโอกาสได้มาดูพระคำของพระองค์ที่เป็นสิ่งที่พูดกับเรา เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ